สวัสดีครับ วันนี้มาสอนวิธีการเพิ่มไลค์คนไทยแท้มีตัวตนนะครับ เป็นโปรไฟล์จริงนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่ Google นะครับ จากนั้นเพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ TH นะครับ หากใคร ขี้เกียจ search หาที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถเข้าไปสมัครได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิกได้จากหน้าแรกเลยนะครับตัวคลิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอทำการสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เราก็มาลงชื่อเข้าใช้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์อยู่ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็น ยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่ผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ด้านบนนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มรูปแพลตฟอร์มนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการ เพิ่มยอดไลค์คนไทยกันบ้างนะครับ โดยให้เราคลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เราเลือกเป็นถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นบริการแรกได้เลยนะครับ หรือต้องการเป็นอิโมจิที่เป็นคนไทยก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ ผมจะเลือกเป็นไลค์แล้วกันนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดครบถ้วนนะก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์รูปหรือวิดีโอหรือคลิปเรียวที่เราต้องการนะครับ คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับให้เราเปิดเป็นสาธารณะนะครับ หากไม่เปิดจะไม่สามารถทำการเพิ่มไลค์ได้นะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 50 ไลค์นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ 50 ไลค์นะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอย support เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ โดยหากเพื่อนๆนะครับ ต้องการจะดูสถานะของทางออเดอร์ของเรานะครับ ก็สามารถคลิกดูได้จากตรงนี้นะครับ ก็จะมีสถานะบอกนะครับ ว่าอยู่ในช่วงรอดำเนินการหรือดำเนินการแล้วหรือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ หากเพื่อนๆต้องการจะย้อนดูรายละเอียดทั้งหมดนะก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีคำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถกดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการติดต่อแอดมิน 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ LINE ID นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ก็ใช้เวลาผ่านไปไม่ถึงของ 2 นาทีเองนะครับ ไลค์คนไทยของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ว่าเป็นคนไทยจริงหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับใครนะครับ ที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ